สั่งซื้อเคส iPhone 6 Plus นะครับเพื่อนๆ จากออนไลน์เนาะ6 บาท 6 บาทหรือ 9 บาทนี่แหละจำไม่ได้ <laughs> ตอนแรกสั่งไป 50 บาท เกรงใจก็เลยไปสั่งอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ไม่เกี่ยวกับ 12 12 นะ อันนี้สั่งมั่วๆนะครับ เป็นเคสซิลิโคนใสนะครับ เนี่ย ดูดิ เขาบอกว่า 6G ครับ Plus 6S Plus แล้วก็มีรีวิว <laughs> ด้วยนะ ว่าดีมากเลยนะครับ โอเค ราคาเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว 6 บาทหรือ 9 บาทเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวจะส่ง เดี๋ยวจะ capture หน้าจอให้ดูนะครับผมโอเค ทีนี้มันก็เนี่ยครับ เทียบกับ iPhone เนี่ยมีร่องตรงนี้มีรูตรงนี้ ก็น่าจะใช้ได้นะ น่าจะตรงรุ่นอยู่นะ โอเคครับ ไว้ใจได้หรือเปล่าเนาะ มีการกระแทกไหมอย่างว่านะครับ กับอีกเจ้าหนึ่ง59 บาทเนี่ย แล้วใครจะไปซื้อเขาล่ะครับ <laughs> อ่ะแกะแป๊บหนึ่ง นี่เป็นไง กันกระแทกตรงมุมด้วย เป็นไง โอ้โห สุดยอด เหลือเกินเลยนะครับ นี่ iPhone 6 Plus นะครับผม ก็ใส่ซอง โอ้โห เป็นไง กันกระแทกจริงด้วยนะครับ แล้วก็ปุ่มเปิ่มตรงหมดเลยนะครับ ปุ่มกดตรงนะ รูตรงนะ ใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้ โอเคครับ เดี๋ยวเพื่อนๆสนใจก็ไปตามลิงก์เอาแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ สวยงาม สวยงาม